เฮ้ยเฮ้ย นายเป็นใครอ่ะ อ๋อฉันเหรอ ฉันไม่รู้ถูกจับมาตรงนี้อ่ะ ฉันเพิ่งตื่นเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ใจหมด ทุกท่านคะ ตื่นได้แล้วค่ะ เอาไม่ตื่น เอาตื่นแล้ว เกมนี้เกม A E I O U ค่ะ ทุกคนต้องให้ตุ๊กตาหันไป ทุกคนต้องวิ่งเข้าเส้นชัยนี้ เส้นชัยอะไรอ่ะ เอาเอามาก่อนมาก่อนมาก่อนมันแค่แสดงนะทุกคนมาก่อน โอเคฟาดจะเตียบแม่ง แล้วก็อาจถึงเส้นชัยทุกคนออกประตูนั้นได้ค่ะ เฮ้ย ประตูนั้นผมเห็นอยู่ นั่นไง เห็นไหมเออตรงนั้นแหละ เริ่มได้เลยค่ะ A E I O U A E I O U อุ้ย อะไรวะ โอ้ เกมนี้ง่ายๆอ่ะ ตื่นมาดิ A E I O U ชนะว่า เกมมันมีแค่สิทธิ์โชคนะคะ รอตอนเช้า ตอนเช้าวะโอ้โห แม่งเอ้ยดูจะเริ่มแล้วเหนื่อยเฮ้ย รอแล้วดู save ตัวเองก่อน มา เริ่มเกมแล้ว โอ้ยลื่นลุยลื่นลุย เริ่มได้ค่ะ A E I O U A E I O U A E I O U A E I ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ ก่อน เป็นไรครับเนี่ยอุ้ย A E I O U เย้เจ้าเย้โอ้ยชนะแล้วจริงไหมประตูทางออกของฉันเข้าสวรรค์แล้วที เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเออไม่อะจบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย รักนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย